ผลิตภาพ Productivity เป็นภาษาที่เรามักจะได้ยินได้ฟังในวงวิชาการและก็การบริหารอยู่เป็นประจำ เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะเข้าใจได้ไม่ยากนัก แต่ก็เป็นที่สอบถามกันอยู่เสมอว่าแท้ที่จริงผลิตภาพมันคืออะไร ผลิตภาพคือการจัดการปัจจัยการผลิต ที่เราใส่เข้าไปในกระบวนการผลิต จะเป็นเงินทุน จะเป็นแรงงาน จะเป็นเทคโนโลยี จะเป็นความรู้ เป็นระบบการจัดการ เป็นความเป็นมืออาชีพ เป็นความเป็นมาตรฐาน ทั้งมาตรฐานผลิตภัณฑ์ มาตรฐานบริการ มาตรฐานเชิงกระบวนการ ปัจจัยเหล่านี้ที่เราใส่เข้าไปในกระบวนการผลิต เราใส่เข้าไปในกระบวนการทำงาน ทำให้ผลผลิต ทำให้ผลประกอบการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมในทางที่ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้นำไปสู่ความสำเร็จที่เราเรียกได้ว่าเป็นความสามารถทางการแข่งขัน เพราะฉะนั้นผลิตภาพคือความสามารถในการจัดการการผลิต ผลิตภาพคือความสามารถในการจัดการ ผลิตภาพคือความสามารถในการประกอบการที่มาจากกระบวนการทำงาน ที่ไม่ใช่กระบวนการทางราคา เอาเปรียบทางราคาหรือฉกฉวยทางราคา เป็นเงื่อนไขสำคัญในการสร้างโอกาสทางการแข่งขันทางธุรกิจ ผลิตภาพในทางวิชาการในทางหลักการสามารถสร้างขึ้นได้ทั้งในกระบวนการจัดการงานองค์กรของตนเอง กับการจัดการอีกแห่งหนึ่งคือการจัดการตามระบบงานที่เรามีความสัมพันธ์โดยใกล้ชิดกับซัพพลายเออร์กับเอเจนต์กับคนข้างนอกที่เรารวมกันเป็นห่วงโซ่หรือส่งต่อกระบวนการทำงานซึ่งกันและกัน นั่นหมายความว่ากระบวนการจัดการเชิงผลิตภาพเนี่ยถ้าคนส่งวัตถุดิบ ถ้าคนร่วมงานกับเรา ซึ่งเป็น partnership กับเรา เป็นหุ้นส่วนกับเรา หุ้นส่วนตรงนี้หมายถึงว่าหุ้นส่วนในแง่ของกระบวนการทำงานร่วมกันเป็น contractor เป็นคู่สัญญา เป็นคู่ค้า ต่างมีความสามารถในการจัดการเป็นทุน ต่างมีระบบกระบวนการดำเนินการที่ดี มันก็ย่อมส่งผลทำให้เราเองได้รับต้นทุนที่ถูกลง เรามีโอกาสได้รับกระบวนการดำเนินการที่เร็วขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะนำไปสู่กระบวนการจัดการที่เราเรียกว่าผลิตภาพได้เช่นกัน นั่นหมายความว่าการจัดการเชิงผลิตภาพนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในกระบวนการจัดการภายในองค์กร และกระบวนการจัดการภายนอกองค์กร หรือที่เรียกว่าเป็นผลิตภาพที่เกิดขึ้นจากกระบวนการของห่วงโซ่การผลิต ลองมาดูครับ ผลิตภาพที่เป็น กระบวนการของการผลิตในองค์กรเราหรือในโรงงานเรา จะประกอบด้วยเรื่องอะไรบ้าง ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่เราใส่เข้าไปที่เราได้รับมามันก็อาจจะทำให้กระบวนการทำงานของเราดีขึ้นเร็วขึ้น การจัดการมาตรฐาน ทำมาตรฐานผลผลิตมาตรฐานการผลิต มาตรฐานกระบวนการ หรือเราสามารถไปสร้างตัวแบบในการทำธุรกิจใหม่ๆ เดี๋ยววันนี้จะมีตัวอย่างมาให้ดูว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้าง ในเรื่องเดียวกันครับในทำนองเดียวกันผลิตภาพและกระบวนการของห่วงโซ่การผลิต หมายถึงคุณภาพของวัตถุดิบที่ซัพพลายเออร์ส่งมาให้ ประสิทธิภาพความเที่ยงตรงความแม่นยำความรวดเร็วของคู่ค้าเรา ความ ทำงานด้วยมาตรฐานอันเดียวกัน หรืออีกด้านหนึ่งคือการสนับสนุนส่งเสริมที่เราได้รับมาจาก องค์กรสนับสนุนภาครัฐ ท้องถิ่นภาคประชาสังคม banking ต่างๆทางระบบทางการเงิน ดอกเบี้ยระบบการช่วยเหลืออะไรต่างๆนานาเหล่านี้ก็ล้วนแต่นำไปสู่กระบวนการสร้าง กระบวนการจัดการเชิงผลิตภาพเพราะเป็นเงื่อนไข สนับสนุนที่ทำให้การผลิตนั้นเนี่ยไปในทางที่ดีขึ้น มาดูตัวอย่างความก้าวหน้าของทางเทคโนโลยี ในเคสของทางลูกค้าธนาคาร SME Development Bank วิโนนาเฟมินีนเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการนำเอาความก้าวหน้าของเทคโนโลยีซึ่งเป็นผลงานวิชาการของการค้นคว้าของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะแพทยศาสตร์ เป็นผลิตภัณฑ์จากการวิจัยที่ค้นหาโปรไบโอติกซึ่งเป็น สารที่นำไปสู่การผลิต ผลิตภัณฑ์ที่จะนำไปสู่กระบวนการดูแลช่องคลอดผู้หญิง ซึ่งเป็นการนำเอาความรู้ทางวิชาการ เอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาประกอบสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งก็ทำให้วิโนนาเฟมินีน ได้เอาความรู้เอาเทคโนโลยีชุดนี้ไปทดลองดำเนินการและก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี จนกระทั่งปัจจุบันนี้วิโนนาเฟมินีน มีผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพผู้หญิงแล้วก็ดูแลสุขภาพที่เป็นจุดเด่นลับของผู้หญิงจาก ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเอาเทคโนโลยีไปจัดการสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ และผลิตภัณฑ์เหล่านั้นสามารถไปสนองตอบต่อความต้องการของผู้บริโภคได้ตรงกับความต้องการของทางตลาด ตัวอย่างต่อไปเป็นตัวอย่างของทาง บริษัทแกรนด์ออร์แกนิกและมูนวิสเปอร์ฟาร์ม สองบริษัทนี้เป็นลูกค้า SME เหมือนกันนะครับ Moon Whisper Farm ใช้มะพร้าว จากสวนซึ่งเป็นสวนของตนเองมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเป็นไอศกรีม เป็นมะพร้าวสกัดเย็น ใช้ในบริการด้านสุขภาพ แกรนด์ออร์แกนิก เอาผัก มาทำเป็นขนมทานเล่น แต่ผักที่ออร์แกนิกทำก็เป็นผักจากสวนของตนเองแล้วก็ผักปลูกเป็นอินทรีย์ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าทั้ง แกรนด์ออร์แกนิกหรือ Moon Whisper Farm มีกระบวนการจัดการผลิตภัณฑ์ที่มาจากกิจการอินทรีย์ของวัตถุดิบ อินทรีย์จากวัตถุดิบของมะพร้าวเป็นของไอศกรีม Moon Whisper Farm อินทรีย์ที่มาจากผักขมไปเป็นขนม อบกรอบหรือจะเป็น ผลิตภัณฑ์ขนมทานเล่นของทางแกรนด์ออร์แกนิก ในส่วนของแกรนด์ออร์แกนิกเนี่ยเมื่อผลิตภัณฑ์ได้รับความประสบความสำเร็จทางธุรกิจ แกรนด์ออร์แกนิก ได้ขยายกิจการทำสวนผักไปยังชุมชนไปยังวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง นั่นก็เท่ากับว่ากระบวนการจัดการ วัตถุดิบของ บริษัทแกรนด์ออร์แกนิกได้ขยับขยายจากกระบวนการจัดการภายในองค์กรไปสู่นอกองค์กร ไปสู่กระบวนการจัดการตามห่วงโซ่อันนี้เป็นตัวอย่าง ที่ สามารถจะอธิบายได้ทั้งว่ากระบวนการจัดการผลิตภาพเนี่ยจัดภายในองค์กรหรือจัดภายนอกองค์กรนะครับจัดนอกแต่อยู่ในกระบวนการห่วงโซ่การผลิตอันเดียวกันคือเป็นการจัดการตรงวัตถุดิบ วัตถุดิบอันนั้นทำเองหรือวัตถุดิบอันนั้นเอามาจากซัพพลายเออร์ในเคสของ Green Organic ในเคสของ Grand Organic มีระยะแรกทำจาก กิจการวัตถุดิบที่ทำเอง แต่ว่าในระยะต่อมาขยับขยายไปสู่คนข้างนอกให้มาดำเนินการ